หากนักกอล์ฟกำลังมีปัญหาการตีไดรเวอร์ คลิปนี้จะทำให้คุณตีไดรเวอร์ได้ดีขึ้นครับ สวัสดีครับผมโปรโอเล่นวพลสรศักดิ์ครับถ้าท่านนักกอล์ฟนะครับมีปัญหาเรื่องการตีไดรเวอร์นะครับยิ่งสำหรับมือใหม่แล้วนะครับคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมจะทำให้คุณตีไดรเวอร์นะครับได้ดีขึ้นนะครับด้วย 5 ข้อสำคัญนะครับ ข้อที่1นะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับสำหรับการตีไดรเวอร์นะครับก็คือการจัด setup ให้ถูกนะครับ setup นะครับประกอบไปด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญเลยคือตำแหน่งแกนลำตัวนะครับแล้วก็ ตำแหน่งลูกบอลนะครับหรือเรียกว่า ball position นะครับสำหรับ ครับให้นักกอล์ฟนะครับ นำตำแหน่งลูกบอลนะครับไว้อยู่ที่ประมาณส้นเท้าซ้ายนะครับหรือห่างจากส้นเท้าซ้ายเนี่ยได้ประมาณสักครึ่งลูกบอลนะครับวิธีการก็ง่ายมากเลยครับแค่เอาเท้าชิดนะครับให้ลูกนะครับอยู่ระหว่างเท้าของเรานะครับทั้งสองข้างจากนั้นครับแยกเท้าขวานะครับ ออกไปสำหรับคนถนัดขวาแค่นี้เราก็จะได้ตำแหน่งบอลที่เหมาะสมแล้วนะครับส่วนความกว้างนะครับของเท้านะครับก็ให้อยู่เลยหัวไหล่มาเล็กน้อยนะครับซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ความสูงนะครับแล้วก็สรีระของแต่ละคนนะครับซึ่งเราจะต้องมาหาโดยละเอียดกันอีกทีหนึ่งแต่คร่าวๆนะครับก็ให้อยู่ เลยไหล่ไปเล็กน้อยจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือ ให้นักกอล์ฟนะครับ จัดลำตัวนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผมเห็นเลยนะครับนักกอล์ฟส่วนใหญ่จะมีอาการยืนแล้วตัวตั้งนะครับหรือบางที เอียงไปด้านหน้าด้วยซ้ำนะครับเวลาตีลงมานะครับก็จะทำให้การตีของเรานะครับมีลักษณะของการตี hit down นะครับหรือคล่อมแนวสวิงก็ได้นะครับดังนั้นเวลานักกอล์ฟนะครับจะตี setup ให้ดีนะครับนักกอล์ฟจะต้อง เอียงนะครับ ไปทางด้านขวานะครับหรือเอียงหนีเป้าหมายนั่นเองนะครับวิธีการง่ายๆนะครับให้เรานะครับ เอามือที่เราจับไม้กอล์ฟนะครับด้านขวาเนี่ยมาแตะที่เข่าของเรานะครับจากนั้นครับก็เลื่อนให้นิ้วของเรานะครับลงไปอยู่ใต้หัวเข่าเราเล็กน้อยนะครับแบบนี้ นะครับแกนเราก็จะเอียงจากนั้นก็เอามือนะครับกลับมาจับ grip เหมือนเดิมแบบนี้ครับ ก็จะได้ วิธีการ setup นะครับที่จะทำให้เราตีไดรเวอร์ได้แม่นยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ลองตีให้ดูนะครับ แบบแรกครับเท้าชิด นะครับให้ลูกอยู่กึ่งกลางนะครับแล้วก็แยกเท้าขวาเลยครับวางหัวไหล่นะครับ จากนั้นนะครับเอามือขวามาแตะที่หัวเข่าแล้วก็เอียงนะครับให้มือขวาเรานิ้วกลางนะครับลงไปอยู่ใต้หัวเข่าจากนั้นก็มาจับ grip เหมือนเดิมแล้วก็สวิงเลยครับ นี่ก็คือข้อที่1นะครับเกี่ยวกับเรื่องการ set up ครับ ในส่วนของข้อที่2นะครับก็คือนะครับเรื่อง หมุนร่างกายนะครับนักกอล์ฟส่วนใหญ่นะครับเวลาตี driver นะครับจะใช้ arm swing เป็นส่วนใหญ่นะครับแบบนี้ นะครับทำให้ละครับเราไม่สามารถที่จะ control หรือว่าควบคุมนะครับการเข้าปะทะนะครับแล้วก็ speed ได้ดีนะครับอย่าลืมว่าแขนของเราเป็นกล้ามเนื้อเล็กนะครับแต่ว่าลำตัวของเราเนี่ยเป็น1ใน5ส่วนของกล้ามเนื้อใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ลำตัวได้ถูกนะครับ เราใช้ลำตัวในการเคลื่อนนะครับในการหมุนแบบนี้ ก็จะทำให้นะครับเราตีได้แม่นยำขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นและที่สำคัญคือเราใช้แรงน้อยลงนะครับแต่ได้ระยะมากขึ้นนะครับวิธีการก็คือว่าให้นักกอล์ฟนะครับรู้สึกว่าลำตัวของเรานะครับมีการหมุนนะครับ ไปในตอนขึ้นแล้วตอนลงนะครับก็รู้สึกใช้ตัวเช่นกันครับในการหมุน พานะครับหัวไหล่แขนไม้หัวไหล่แขนมือไม้นะครับเข้ามาปะทะลูก ครับแบบนี้ แล้วเวลาโดนลูกแล้วนะครับอย่าหยุดหมุนนะครับ ต้องหมุนต่อด้วยนะครับ ต้องหมุนต่อด้วยนะครับนี่ผมจะทำให้ดูนะครับ ซ้อมหนึ่งทีครับยืน set up ให้เรียบร้อยครับขึ้นหมุนตัวลงก็หมุนตัวครับแล้วก็อย่าหยุดหมุนครับ หมุนต่อ นี่เรามาลองตีกันครับ โดยใช้รู้สึกครับลำตัวมีการหมุนนะครับไปครับ นี่ครับหมุนไปเลยครับ ก็จะทำให้การตีลูกของเรานะครับมีประสิทธิภาพนะครับทีนี้เราการหมุนตัวเนี่ยเวลาเราฝึกแรกๆเนี่ยลูกอาจจะออกไปทางซ้ายนะครับเนื่องจากที่เรามีการหมุนตัว เพิ่มมากขึ้นนะครับนักกอล์ฟอย่าไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ฝึกแบบไปก่อนนะครับให้ตัวเรามีการหมุนมีพลังนะครับ เราก็มาไล่มือไล่ตำแหน่งให้ทันนะครับก็จะสามารถตีลูกได้ตรงและได้ระยะมากขึ้นครับ ข้อที่3นะครับก็คือนักกอล์ฟนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่ตีไม่ได้ระยะนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางของลูกได้เกิดจากที่นักกอล์ฟมีการนะครับ ขึ้น backswing แล้วนะครับมีการตีจากข้างบนแบบนี้นะครับ แล้วที่สำคัญครับพอตีข้างบนปุ๊บบางทีตีแล้วหัวไม้นะครับลงมาตำแหน่ง hit down ด้วยครับ นะ hit down หมายความว่านะครับหัวไม้เดินทางนะครับจาก ที่สูงลงที่ต่ำ นะครับ hit up คือจากที่ต่ำขึ้นที่สูงนะครับจำง่ายๆแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราตีหัวไม้นะครับ เมื่อเราเอียงแกนในข้อที่1แล้วนะครับเราจะเป็นต้องตีนะครับแล้วก็เร่งนะครับหัวไม้ให้ใกล้ๆลูกนะครับ ครับให้รู้สึกใกล้ๆลูกครับแล้วก็รู้สึกว่าตีนะครับ hitting up นะครับหรือว่า hit up นั่นเอง ขึ้นไปนะครับลงมาครับปึ๊บแล้วก็ตีใกล้ๆลูกครับไม่ใช่ตีจากตรงนี้นะครับ ตีใกล้ๆลูกแล้วก็ตีรู้สึกว่า hitting up ครับหรือตีขึ้นนั่นเอง นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ อันดับแรกครับ set up ครับ ซ้อมก่อนครับขึ้นไป นะครับ แล้วเราตีใกล้ๆลูกนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตีรู้สึก ตีขึ้นนะครับ hitting up แบบนี้ นะครับลองมาดูกันครับ เซตนะครับตีใกล้ๆลูก hitting up แบบนี้เลยครับ การฝึกแบบนี้นะครับลูกที่ออกไปจะมีลักษณะโด่งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเราฝึกการปล่อยพลังนะครับให้ใกล้ๆลูกนะครับเพราะฉะนั้นมุมไม้ของเราเนี่ยก็จะหงายขึ้น นะครับแล้วก็อาจจะมีออกไปทางขวาเล็กน้อยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ขอให้เราฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับตีใกล้ๆลูกนะครับแสดงว่าเราปล่อยพลังเนี่ย ได้ใกล้ลูกนะครับ ทำให้นะครับลูกบอลมีการ compress หรือว่ากดกับหน้าไม้ยุบตัวและเด้งออกไป ก็จะเกิด ball speed ทำให้เราตีได้ระยะมากขึ้นนะครับนั่นคือข้อที่3นะครับ ข้อที่4นะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับก็คือเรื่องของ sweet spot นะครับนักกอล์ฟจะต้องตีให้มันอยู่กลางหน้าไม้นะครับวิธีง่ายๆก็คือให้เรานำโฟมนะครับหรือนำแป้งก็ได้นะครับที่สามารถฉีดได้แล้วก็เทได้นะครับผมจะนำแป้งแล้วก็เทนะครับ เทลงไปในหัวไม้นะครับจากนั้นก็ใช้มือนะครับ เกลี่ยที่หัวไม้นะครับ ให้หัวไม้นะครับมีลักษณะแป้งติดนะครับครอบคลุมเลยนะครับจากนั้นเราก็ ลองตีนะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องพยายามให้นะครับ จุด sweet spot นะครับจุดกลางหน้าไม้เนี่ยนะครับเข้าปะทะลูก นะครับให้ลูกเนี่ยนะครับโดนกลางหน้าไม้ให้ได้มากที่สุด นะครับนี่คือ sweet spot นะครับคือส่วนสำคัญเลยนะครับลองดูครับ แบบนี้นะครับแล้วลองดูนะครับ แนวนะครับลูกก็จะเข้ากลาง sweet spot นะครับทำให้เราได้ประสิทธิภาพแล้วก็ได้ระยะมากที่สุดนะครับนี่คือข้อที่4นะครับ และข้อที่5นะครับก็คือ ไม่ต้องกระชากนะครับ ไม่กระชากไม่เร่ง ไม่กระเด้งกระโดดนะครับ ต้อง smooth นะครับ ในความ smooth นะครับจะมีแรงนะครับ เด้งขึ้นหมุนนะครับแล้วก็ขึ้นที่ด้านข้างอยู่แล้วนะครับโดยที่ภาพออกมาจะต้องไหลลื่นนะครับแต่ถ้าเราถ่ายภาพช้าออกมาหรือ slow motion เนี่ยเราจะเห็นได้ว่านักกอล์ฟนะครับ เหล่านั้นเนี่ยที่ดูเหมือน smooth เนี่ยก็จะมีการนะครับมีแรงของการดีด vertical force มีการหมุน rotational force แล้วก็มีการเคลื่อนที่ด้านข้างครับ lateral force แต่เขาทำ3สิ่งเหล่านี้นะครับให้ผสมกลมกลืนนะครับไหลลื่น ทำให้เขาเนี่ยครับตีได้เกิดพลังสูงสุดนะครับนี่เรามาดูกันนะครับ วิธีการฝึก tempo นะครับให้ smooth ก็ง่ายๆเลยครับให้นักกอล์ฟนะครับนับจังหวะนะครับ1 2หมุนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะรักษา balance ยืนให้อยู่ให้ได้ จนกว่าลูกจะตก ลองมาดูกันนะครับ keep tempo นะครับ รักษาจังหวะให้ดีครับ ครับยืนป้ายครับนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับนับ10วิอย่างนี้ก็ได้นะครับ tempo เราก็จะ ราบลื่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรา ตีได้กลาง sweet spot ด้วยนะครับ มี tempo ไม่กระชากคุมทิศทางได้ดีด้วยนะครับ และนี่ก็คือ 5 ข้อสำคัญนะครับ ที่จะช่วยให้นักกอล์ฟนะครับ ตีหัวไม้นะครับ ได้ดีขึ้นได้ระยะไกลขึ้น ครับนักกอล์ฟท่านใดที่ลองนำไปฝึกแล้วนะครับ สงสัยติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับทาง Line แอดนะครับ หรือว่า inbox เข้ามาก็ได้นะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ ติดขัดตรงไหนนะครับ ก็สอบถามเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราจะมีทีมแอดมินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปตอบนะครับ ในปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักกอล์ฟทุกท่านด้วยครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมโปรโอเล่นวพลสารศักดิ์ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
thaigolfbooking.com จองออกรอบง่ายๆเพียง คลิกเลือกสนาม เลือกวันเวลาที่ท่านต้องการออกรอบ จากนั้นกดค้นหา ไทยกอล์ฟบุ๊คกิ้ง เรามีสนามสวยๆให้ท่านนักกอล์ฟได้เลือกมากมาย ท่านสามารถเลือกชมภาพบรรยากาศ เลือกชม layout ของสนาม แผนที่ของสนามต่างๆ เมื่อเลือกสนามที่ถูกใจได้แล้ว กดกรอกข้อมูลรายละเอียดการจอง ชื่อ จำนวนผู้เล่น จากนั้นกด Booking Now เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ไทยกอล์ฟบุ๊คกิ้ง โทร 1353